คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหรือกทจ.ทำหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดให้ใช้วิธีบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและเป็นไปตามหลักที่กำหนดไว้ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานายพีระทองโพหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบเขตตรวจราชการที่สี่ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสงครามและคณะได้ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมลงพื้นที่ติดตามสอดส่องผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและโครงการอื่นๆในพื้นที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามจำนวนสามโครงการคือ หนึ่ง โครงการฟื้นฟูวิถีชีวิตและชุมชนตลาดน้ำโบราณจำนวนสามแห่งงบประมาณ ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท สอง โครงการซ่อมสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีตบ้านคลองตาจ่าหมู่ที่ สามถึงห้า ตำบลบางยี่รงงบประมาณ เจ็ดล้านสามแสนห้าพัน บาท และ สาม โครงการปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็กหมู่ที่สองเชื่อมหมู่ที่แปดบ้านพักเกษตรตำบลบางคนทีอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามซึ่งโครงการส่วนใหญ่ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ
ส่วนผลการติดตามวันนี้นะครับก็พบว่าโครงการส่วนใหญ่เนี่ยมีการดำเนินการ บรรลุผลไปแล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบนะครับ แล้ววันนี้โครงการที่เป็น โครงการสำคัญที่เราลงมาดูเนี่ยอย่างโครงการแรกนะครับ โครงการฟื้นฟูพัฒนาวิถีชีวิตของชุมชนตลาดน้ำสามอำเภอเนี่ย ก็เป็นโครงการตามยุทธศาสตร์จังหวัด เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสงครามที่จะส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวในพื้นที่ สามอำเภอนะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้ความสำคัญแล้วก็ได้จัดงบพัฒนาจังหวัดเนี่ยดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาสามปีแล้วนะครับแต่ในปีซึ่งท่านรองวิษณุก็ได้สนับสนุนงบในการจัดทำ ถนน คอนกรีตเสริมเหล็ก ให้ในพื้นที่ตำบลบางคนทีนะครับ ซึ่งจากการตรวจติดตามเนี่ยก็พบว่าโครงการนี้ก่อให้เกิดประโยชน์ กับชาวบางคนทีเป็นอย่างมากนะครับ เป็นเส้นทางที่เชื่อม เชื่อมพื้นที่ให้ให้สามารถติดต่อถึงกันนะครับก่อนหน้านี้การสัญจรไปมาก็จะไม่ค่อยสะดวก เป็นหลุมเป็นบ่อพื้นที่ก็ยังไม่ได้มีการปรับปรุงนะครับเมื่อดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยประเด็นแรกคือการสัญจรไปมาสะดวกขึ้น ประเด็นที่สองคือเรื่องขนส่งวัสดุ การเกษตรหรือผลผลิตทางด้านการเกษตรเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นก็ได้รับประโยชน์ได้รับความสะดวกเพิ่มมากขึ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเพราะว่ามันก็เป็นเส้นทางลัดที่ไปแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ
การลงพื้นที่ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเป็นไปตามภารกิจหน้าที่ในการสอดส่องแผนงานโครงการตามที่คณะกรรมการได้กำหนดไว้ คือแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด รวมถึงแผนเฉพาะกิจที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้รับงบประมาณมาดำเนินการ เพื่อให้งบประมาณที่ได้รับได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า รักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน และอย่างเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล คือโปร่งใสและตรวจสอบได้